สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อดัมห้าคิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อฮีโน่รุ่น เอฟ ซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับ รหัสคัสซี เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งสอง รหัสเครื่องยนต์ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรง รถห้างแท้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ภายในอุปกรณ์ครบครับ แอร์เย็นครับ หัวซีสันเต็ม กระบะดัมบรรทุก ห้า คิว สภาพดีครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ รุ่นนี้คัสซีใหญ่ครับ ช่วงล่างใหญ่ครับ รถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อดัมห้าคิว ราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ